นะโมพุทธายะรักกูหลงกูร้องไห้หากูเพียง สูตรนี้อย่าเอาไปบอกใครนะ แม่งไม่ติดว่ะ ห้ามเอาไปบอกใครเลยนะ สูตรเหี้ยมาก กดยังไงก็ไม่ติดนะโมพุทธายะอย่างเหี้ยเลย มาครับเพื่อนๆ ร้านเติมเกมที่ถูกจัดๆเลยนะครับผม จากแพ็คใหญ่ 3,700 เหลือ 2,500 บาท ฮัลโหล เอาจริงปะเนี่ย Majesticshop นะครับ รับเติมเกมราคาถูกนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากจะเติมเกมเนี่ย เข้าไปเลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ พิมพ์เข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะครับผม หรือไม่ก็ติดต่อที่ Line ซีรีส์ 3 XZ1 นะครับ หรือไม่ก็โทร 0944276980 นะครับ ไม่มี refund แน่นอนนะครับผมร้านนี้ผมรับประกันเลยนะครับ อ่ะเอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ROX Next Generation นะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาทำอัปเกรดกัน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจจะอัดคลิปหรอกนะ ผมแค่อยากจะอัปเกรดให้มันได้แค่ 2 คลิกอะแต่เดี๋ยวเอาไปรวมกันกับคลิปอัปเกรดรัวๆ ยาวๆ แล้วกันครับผมอยากจะได้เป็นเลเวล 45 นะครับ เพราะว่าผมมีสิทธิ์ที่จะ strength 1,300 ขาดอีก 23 strength นะครับทำอัปเกรดอีก 2 คลิก เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่าไปใช้คลิกละ 6 ก้อน ผมว่าน่าจะใช้สัก 24 ไปก่อนแล้วกัน ลองดูนะครับ 24 ก้อนมาก่อน มา จะได้ strength ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ เพื่อนๆรู้ไหมว่า 6 ก้อนเนี่ยมันมูลค่าเท่าไหร่ 6 ก้อนมันคือ 90,000 เลยนะเว้ย 90,000 นี้ถ้าเอาจริงๆแล้วมันก็ประมาณ 500-600 บาทอะครับ ต่อคลิกอะครับ ไอ้เหี้ยโคตรแพง โอกาสสำเร็จ 31% ครับ ค่าอัปเกรดคลิกละ 800,000 ครับ ติด ไป คลิกละ 500 บาทนะเนี่ย ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆเลยเหรอ มาหน่อย โอเคติด โอกาสเหลือ 30% แล้วครับ มาเพื่อน เงียบ ขอติดหน่อย อีกทีเดียว อ๋อ shit เมื่อกี้ผมได้ strength กลับมาเท่าไหร่นะ 9เหรอ โอ้ ได้แค่ 9 เองว่ะ ไม่ถึงว่ะ ผมต้องไปตีบวกเพิ่มนะเนี่ย มาครับ โอ้เงียบ อีกหน่อยนึง ยังเงียบอยู่ อ๋อ shit เอาจริงปะเนี่ย ไม่เอาน่ากด 6 ติด 1 อ่ะ ตอนเนี้ย ที่ 7 ครับ มา 7 ติด 1 ครับ ยังไม่ติดอยู่ ยังไม่ติดอยู่ คลิกที่ 8 ครับ มา
8ยังติด1ครับ โอ้พระเจ้าช่วยเอาจริงปะเนี่ย เอามา2อันเลย ไป 10 9ติด1
10 ติด 1 โอ้โห 10 คลิกติด 1 พระเจ้า บ้าไปแล้ว 10 คลิกติด 1 คลิกที่ 11 โอเค 11 ติด 2 ครับ ทำยังไงดีวะมันขาดอีก4 strength อ่ะขอคลิกเดียวแล้วกันครับผมให้คลิกเดียวนะคลิกเดียวถ้าติดก็คือติดไม่ติดก็ไม่ทำเปลืองเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปอัปเกรดอาวุธต่ออยู่นะตอนแรกผมมี strength ผมมี pierce attack เท่าไหร่วะ 43,000 หรอ 43,200 นะตอนนี้ 43,200 นะครับโอ้โหคลิกละ2ล้านเลยอะเชี่ยคลิกละ2ล้านเลยนะไปคลิกเดียวครับ มา โอ้โหเฮียก้อนละ 50,000 ก้อนละ 50,000 รู้ไหมเนี่ยว่า6ก้อนแม่ง 300,000 คลิกละ 2,000 บาทนะเนี่ยอย่าเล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 ยอย่าทำต่อเลยครับ
2,000 years later.
เอาละครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาทำอัปเกรดอาวุธกันนะครับผมอาวุธตอนนี้ผมอัปเกรดอยู่ที่160นะครับแล้วก็ใจคาดหวังไว้ว่าอยากให้มันเป็น180นะแต่ก็เตรียมของมาไม่พอหรอกครับผมเตรียมหินอัปเกรดมาทั้งหมดเนี่ยประมาณอันนี้ก็มีอยู่ประมาณ250ก้อนนะครับแล้วก็อยู่ในกล่องนี้อีก60ก้อนก็มีประมาณ300กว่าก้อนนะครับกดได้ประมาณ50คลิกนะครับ50คลิก300กว่าก้อนนี้มูลค่าเท่าไหร่วะเดี๋ยวรอขอเช็คดูก่อนนะครับ310ก้อนวันนี้ก็ประมาณ4ล้านเพชรจริงๆก็รอบที่แล้วผมก็กดไปแล้วแหละหน่อยๆนึงจากตัวประดับเนาะผมขึ้นจากประดับจาก40นะครับแล้วก็ดันดันดันขึ้นมาเรื่อยๆจนให้มันเป็น46เดี๋ยววันนี้มากดกันต่อวัตถุประสงค์ในการทำนะครับของการอัปเกรดอาวุธในวันนี้เพราะว่าตัวผมเองอ่ะผมลด cooldown ได้ไม่ถึง40วิถ้าผมไม่เปิดหมาเนี่ยผมจะลด cooldown ได้อยู่ที่ 36.9 วินาทีนะครับหลังเปิดหมาไปแล้วนะครับผมจะลด cooldown ได้อยู่ที่ 39.7 วินาทีซึ่งมันก็ยังขาดอีก 0.3 เดี๋ยวเราจะมาเอาตัวค่า head จากตัวการอัปเกรดนี่แหละครับวันนี้ก็ประมาณ4ล้านเพชรนะครับที่เตรียมกันมา Go ตอนนี้นะครับอัปเกรดเลเวล60 อยู่นะครับมีพลังโจมตีอยู่ที่ 44,704 นะครับลด cooldown ได้ 36.9 วินาที นะครับ 36.9 วินาที 44704 นะขอจดไว้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวลืมขี้ลืมเป็นคนขี้ลืม 44704 แล้วก็ cooldown 36.9 ไป โอ้คลิกละ600,000เลยนะแล้วผมมีเซนีอยู่แค่ 29M เองอะผมต้องหมด18ล้านอะถ้าผมกดโอ้ยวันนี้ผมกด50คลิกโอ้ยไม่พอนะเนี่ยไม่พอนะเนี่ยมาไม่ติดครับโอกาส 34% โอเคติดมา1รอบนะครับ ไม่ติดครับ ไม่ติดครับ ไม่ติดอีกแล้ว ไม่ติดอีกแล้ว ไม่ติดอีกแล้วโอเคติดรอบที่2กดไปประมาณ7คลิก8คลิกได้แล้วนะ110ก้อนอะหมดไป50แล้วอะหมดไป50นี้ก็ประมาณ8คลิกได้ครับ8คลิกติด2ครับ คลิกที่9ไม่ติดครับ คลิกที่10ไม่ติด11ไม่ติด12ไม่ติด13ติด3 13คลิกติด3ครับกูคันมือเลย มาหน่อย โอเค14ติด4ครับก็โอเคนะ14ติด4มาเพื่อนอ๋อ ทีแรกว่าจะไม่ร้อนเริ่มร้อนแล้ววะ15ติด4ครับ16ติด4 17ติด4และ18ติด5ครับ ยังได้อยู่ ได้แต่กลืนน้ำลายดังเอือก มันคลิกก็ 70,000 อ่ะ 70,000 นี้ก็ประมาณ500 บาทประมาณนั้นครับ คลิกละ500 บาทที่กดกันเล่นๆเนี่ย คลิกละ500 บาทนะ19ครับ ไม่ติด เอ้ย ติดเหรอ ติดว่ะ20 ติด6นะครับ21ไม่ติดครับ โอ้ย22ไม่ติดครับ23ไม่ติด24ไม่ติดเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วกูอะ25ติด26ติด8หุ้ย มาต่อกันเลย27 28ติด9ว้าวใช้ได้อยู่นะ28คลิกติด9ก็อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยแหละโอ้ยไม่มีแบบดวงดีหน่อยเหรอวะ
29 ติด9 30ติด9 31ติด10
เฮ้ยโอ้ไม่มีอะไรให้ขายแล้วอ่ะขายได้ร้านเดียวเนี่ยนะบ้าบออ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆที่ดูกันใครอยากจะแบบเชียร์ผมนะผมขอเป็นการเชียร์โดยการกดไลค์ได้ไหมฮะขอสักคนละหนึ่งคลิกบางๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแค่คนละไลค์แค่คนละคลิกแค่นั้นก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจช่องผมแล้วนะระหว่างนี้ก็ฝากสปอนเซอร์เราหน่อยแล้วกันครับ Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกนะครับระหว่างนี้ก็ลิงก์ Majesticshop อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะสนับสนุนช่อง AikQ Channel สามารถสมัคร Member ได้นะครับใครสะดวกก็สมัคร Member ได้เลยนะครับ ไปคลิกที่32ครับติด นะโมพุทธายะรักกูหลงกูร้องไห้หากูเพียง สูตรนี้อย่าเอาไปบอกใครนะแม่งไม่ติดว่ะ ห้ามเอาไปบอกใครเลยนะสูตรเหี้ยมากกดยังไงก็ไม่ติดนะโมพุทธายะอย่างเหี้ยเลย เมื่อกี้กดไปแล้วอีก3ใช่ไหมเป็น34 34ติด10ไปหน่อย4 35ติด10ครับ36ไม่ติดครับ37ยังไม่ติด38ติด11 39ติด11 40 41 42ติด12ครับ42คลิกติด12 43ครับ43ติด12ครับจะหมดละบอกได้ว่าใกล้จะหมดแล้วครับได้อีก11คลิก ไม่ติด ครั้งที่45ครับ ไม่ติด46โอ้ยเชี่ยเอ้ย47โอเคติด13 48ครับ โอเค ติด14 49ไม่ติด คลิกที่ 50 ครับ ตีหน่อย โอเค 50 ติด 15 ครับ ก็จริงๆก็ตั้งเป้าไว้ 175 โดยประมาณนี่แหละ 51 ครับ โอเคติด โอ้ยดวงดี หลังๆเริ่มดวงดี 51 ติด 16 โอ้ยติดต่อกันเลย 52 ติด 17 53 สุดท้ายแล้วนะครับ หมดละ อันนี้หมดละ ติดไป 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 54 คลิกนะครับ 54 คลิกได้มา 17 เลเวล ก็ 1 ใน 3 แหละ ไม่ดวงดีเลยอะไม่มีดวงดีเลยอะอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ย ไม่มีคำว่าดวงดีเลยผมอะมาดู status กันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้เอ้าผมได้ buff strength เพิ่มมาด้วยว่ะ P attack มันก็เลยดีดหน่อยๆนะ ตอนแรกนะครับ ตอนแรกผมมีพลังโจมตีอยู่ที่ 44,704 ตอนนี้กลายเป็น 46,656 นะครับ cooldown ล่ะ จาก 36.9 กลายเป็น โอ้ 38 วิเลยว่ะ โคตรเยอะ ขึ้นมา 1.1 วินาทีอ่ะ ขึ้นมาโคตรเยอะเลยว่ะ อย่างนี้ปล่อยหมานี่คือแบบตัน 40 แล้วแน่นอนครับ การันตีเลย ก็โอเคแหละ โอเคแหละ ได้ P Attack เพิ่มขึ้นมาราวๆ เกือบๆ 2,000 ได้นะครับ กับ 17 เลเวลนะครับ แล้วก็ได้ cooldown เพิ่มขึ้นมาอีก 1.1 วินาทีเศษๆไปดูหน่อยไหม ไปดูหน่อยก็ได้ปะว่าแล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะรู้ว่าตัวละครผมเนี่ยมันมี DPS เท่าไหร่แล้วตอนนี้อะไรเงี้ยมาเดี๋ยวเรามา test กันหน่อย แต่ผมไม่ได้ test มานะว่าก่อนหน้าเนี่ยผมมี DPS เท่าไหร่นะก็ดูเท่าที่ปัจจุบันแล้วกันครับดูแค่ปัจจุบันแล้วกัน สรุปแล้วนะครับวันนี้ก็หมดไปทั้งหมด 4 ล้าน ได้ P Attack เพิ่มขึ้นมาประมาณ 2,000 แล้วก็ได้ลด cooldown เพิ่มขึ้นมาอีก 1.1 วินาที อัปเกรดไปทั้งหมด 54 คลิกได้มา 17 เลเวลไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้ดวงซวยมาก เดี๋ยวเราไป test DPS กันครับเพื่อนๆ skill ที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็น Phantom Strike Level 10 นะครับปาหอก Level 10 แล้วก็ Spiral Pierce Pierce Joint Beat Level 10 5 skill โจมตีหลักนะครับ แล้วก็ buff จะมี Lord Aura Head Cut Concentrate นะครับ แค่นี้นะครับที่ตั้ง auto ไว้ แล้วก็มีเผาเลือดด้วยแล้วก็มีเผาเลือดตัวนี้นะครับ เพิ่ม DPS อีกนิดหน่อย ประมาณนี้ประมาณนี้ ตอนนี้นะครับอย่างไม่ buff อะไรเลยนะครับ มีพลังโจมตีอยู่ที่เปิดมาแล้วนะ 52,000 ค่า P Pen อยู่ที่ 86%บวกกับข้างล่างอีก 148 รวมกันแล้วเป็น 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ P Dam ตอนนี้มีอยู่ 152 ค่าไฟด้วยลืมบอกค่าไฟ ไฟผมตอนนี้มี 168 นะครับ DPS ตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะ Monster Level 100 แล้วนะครับ มันก็จะแบบมันก็จะถึกๆหน่อยๆนะ ลุย เดี๋ยวเป้าหมายต่อไปของตัวละครผมนะครับ ผมคิดว่าผมจะทำ strength รวมเป็น 1,400 นะครับ วิธีการทำก็คือผมจะทำออฟแมวนะครับ ให้เป็น 10 10 10 ออฟธาตุไฟเนี่ยให้มันเป็น 10 10 10 ตัว strength มันจะได้ขยับขึ้นมาอีกประมาณ ถ้าเดาๆนะประมาณ 40 strength แล้วผมก็จะปลดบันทึกการต่อสู้ขั้น 2 นะครับ strength น่าจะได้มาอีกประมาณ 30 strength ก็รวมแล้วเป็น 70 แล้วนะ แล้วก็ตีบวก 8 ใช่ครับ แล้วผมก็จะตีบวก 8 ก็น่าจะได้ประมาณอีก 30-40 strength strength รวมผมน่าจะกลายเป็น 1,400 P attack ผมน่าจะดีดขึ้นได้อีกมากกว่านี้อีกสักหน่อยนึง แทงอยู่ที่ประมาณ 32 ล้าน 31 ล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ skill ที่มันแรงๆเนี่ย Phantom Strike เนี่ยฟาดไป 39 ล้านเลยนะ ดูดิ Spiral Pierce ได้แค่ 27 Phantom Strike เมื่อกี้ 39 อ่ะ เนี่ย 39 ล้านอีกแล้วเฮีย Phantom Strike แรงจัดเลย อ่ะ DPS ในระยะเวลาการ test เนี่ย 2 นาทีอยู่ที่ประมาณ 26.6 M ตีไปประมาณ 300 กว่าล้าน 300 330 ล้านอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะครับ damage ของ Phantom Strike เนี่ยอาจจะน้อยหน่อย เพราะว่ามัน cooldown คงที่ 12 วินะครับ พอมันปาออกไปปุ๊บใช่ไหมโป้งเข้าไปปุ๊บติด cooldown ยาวๆไป ทั้งๆที่อันอื่นมันวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีก อันนี้ติด cooldown ยาวๆไป damage รวมของ Phantom Strike ก็อาจจะน้อยหน่อย แต่เป็น skill ที่แรงนะครับ เป็น skill ที่แรงเอามาใช้ได้เลย Spiral Pierce แรงสุดนะครับ แล้วก็ Pierce ตามลงมา Joint Beat ตามลงมา Spear Boom ตามลงมานะครับ DPS อยู่ที่ประมาณ 26 ล้าน ก็โอเค ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ พัฒนาไปเรื่อยๆครับ อ่ะสำหรับคลิปการทำอัปเกรดเนี่ย ก็วันนี้น่าจะประมาณเท่านี้ ผมเหลืออีกประมาณ 3 คลิก เดี๋ยวค่อยไปกดกันสักนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ซื้อแพ็คอัปเกรดมาเพิ่มแล้วก็กดให้กลายเป็น 180 น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปการกดอัปเกรดครั้งนี้ยังไงฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้ในช่องทางของ YouTube นะครับ AikQ Channel stream บ่อยอยู่นะครับเวลา 3-4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมวันนี้น่าจะประมาณเท่านี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ